ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมเป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ฮาปาโกไซสารออกฤทธิ์ที่พบในต้นโครงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังใช้เพียง5-7วันป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรงเม็ดฟูบโบคาถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีเอนไซม์พิเศษเฉพาะจากประเทศเยอรมนีที่ผลิตในรูปแบบของเม็ดฟู พื่อช่วยให้สารอาหารแทรกซึมลึกเข้าไปในกระดูกได้อย่างง่ายดายมีประสิทธิภาพการรักษาถึง89เท่าเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนักแต่ก็มีการตอบรับในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริงแสดงให้เห็นว่าโบคาได้รับความไว้วางใจและมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศเม็ดฟู่โบคาได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ ว่าเป็นยาเม็ดฟู่รักษาอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทยและให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยาวนานและไม่กลับมาเป็นซ้ำคุณกำลังรออะไรอยู่ใช้โบคาทันทีในวันนี้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยเพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษและรับคาแนะนาโดยละเอียดจากเจ้าหน้าที่ปัจจุบันนี้ผมทานยาตัวนี้มาได้ประมาณสเดือนแล้วชีวิตของผมเหมือนคนกปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเช้ามาตื่นจากที่นอนเนี่ยผมก็ไม่มี้การปวดหลังเดินไปห้องน้ําเดินขึ้นลงบันไดก็รู้สึกปกติไม่ต้องให้ช้ยมาพิมพ์ให้ปิมพลาสก่ออีกแล้วแล้วเวลาอากาศเปลีปย่ยนแปลงไยเวลามันหนาวหนาวเนี่ยอวดข้อ,ขอจะปวดลรือเข้าไปในกระดูกเลยพอปัจจุบันได้ทานยากระตีน้นเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการนั้นอีกเลยเวลาไปทํางาน นั่งนานๆเมื่อยผมก็หิบตัวไปมาได้โดยที่เพื่อจก็บกดแขนหลังแล้วต้องขอบคุณโบก้ามากครับที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมารีอบตต้องขอบคุณโบกา้าจริงๆขอบคุณมากครับหลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้สิ็กว่าวันนะคะตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ ทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะขึ้นยืนนั่งลงอย่างนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยเหมือนแต่ว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะได้รู้จักตัวเม็ดโบกาเร็วกว่าน,นี้นะคะอาการก็คงจะไม่แย่ขนาดนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วก็ก็รู้สึกดีๆรู้สึกดีมากเลยะค่ะ mm. ก็ต้องขอบคุณโบกามากๆนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะทําให้อาการข้อต่อตรงเนี้หายไปนะคะเลย รู้สึกแบบเออดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟูโบการเนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ